ผงนัวช่วยแม่ถูบ้าน ติ้ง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  ผงนัวช่วยแม่ถูบ้าน ผงนัวช่วยแม่ถูพื้น ถูพื้นให้ตัวเองนอน เพราะว่าฉี่ใส่ ช่วยแม่ทำความสะอาด ใช่ไหม <laughs> ผงนัวน่ารักอ่ะ ผงนัวเก่งมากเลย ผงนัวเก่งมากเลยดู เฉยมาก ไม่กลัวด้วยนะ ไม่ลงด้วย ดูคนอื่น คนอื่นนอนค่ะ ผงนัวช่วยแม่ถู ช่วยแม่ถู อะไรบื้นบื้น บื้นบื้น ช่วยแม่ถูบ้าน ช่วยแม่ถูบ้าน จะลงแล้วเหรอ ลงแล้วเหรอ อะไร ใคร
พี่
ทำไม
ใครเอามาทำไมเหลือสองตัว
สองตัว ก็บ้านป้าตุ๊กด้วยไง ดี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 
เอากี่ตัว
เขาบอกว่าสอง ผงนัวขยัน ช่วยแม่ถูบ้าน
ก็เป็นหกตัว
พี่เจไง
นับแล้วไง ก็ พี่เจสองเพื่อนหนูหนึ่งคนนั้นหนึ่งก็เป็นสี่ป้าตุ๊กสองก็เป็นหก
มามาสงสัยมามาสับสนมั้ง <laughs> ช่วงนี้สมอง
ก็ว่าอยู่ทำไมหมาหมดเร็วจัง
<laughs> วันนี้จะรายได้ที่ต่อต่อ
วันที่หก
ใช่ อะไรหาเพื่อนไม่เจอเหรอ ฮะ
แค่นี้แหละ
หาเพื่อนไม่เจอใช่ไหม อยากขึ้นอีกเหรอ อยากขึ้นอีกใช่ไหม เอามา มา
ขี้
อ้าว
ขี้
ขี้เฉย แล้วใช่ไหม แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว เสียงดีมาก หิวนม หิวนม วันนี้นั่งลง ให้ลูกกินนมก่อน นั่งลงเร็ว นั่งลง เดี๋ยวแม่เปิดพัดลมให้ ไปไป ไปหาแม่กัน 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 ไป ไป อันนี้นอนลงดีๆ นอนลง นอนลง เออ นอนลง นอนลง เออ เออ นอนเอาขาออกมาดีๆ ไปไป ไป นี่ แม่อยู่นี่ผัดกะเพรา อันนี้หมูกรอบ